ก่อนอื่นเนี่ยต้องขออธิบายก่อนว่าตัว present perfect tense เนี่ยมีการใช้หลายแบบเนาะหนึ่งก็คืออาจจะเป็นพูดถึงสิ่งที่มันเป็น experience ที่เป็น past experience ของเรา หมายถึงว่ามันจบลงไปแล้ว เกิดขึ้นแล้วจบลงไปแล้ว แต่ว่ามันยังส่งผลถึงปัจจุบันอยู่ เหมือนที่เราชอบพูดว่าเราเคยทำอะไรบางอย่าง อันเนี้ยจะใช้เป็น present perfect tense ได้ แล้วก็แบบที่ 2 ก็คือจะเป็นพูดถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในอดีต แล้วก็ดำเนินมาถึงปัจจุบัน อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน ซึ่งตัว have been to อะครับจะเป็นแบบแรก ก็คือเหมือนเราไปเที่ยวที่ไหนมาใช่ไหม เราจะใช้ว่า have been to แล้วตามด้วยสถานที่นั้น ซึ่งแปลว่าเราเคยไปมาแล้วอะไรประมาณนี้ ตัวข้อสอบข้อนี้มันก็เลยต้องใช้เป็น have been to เพราะว่าเขาต้องการพูดว่าเขาอะเคยไปที่อิตาลีเนี่ยมาแล้ว 2 ครั้งในชีวิต พูดถึงประสบการณ์ในชีวิตนั่นเองเนาะ แต่ถ้าจะบอกว่าไปแล้วยังไม่กลับมาเนี่ย จะใช้เป็น have gone to ได้เหมือนกัน เช่น She has gone to Italy and will be back next week อย่างเงี้ยได้ครับ ทีนี้เนี่ยจะเจออีกแบบหนึ่งคือ have been in have been in เนี่ยจะแปลว่าเราอยู่ที่นั่นมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลาหนึ่งหรือตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็ว่าไปใช่ไหมครับ ก็จะใช้เหมือน present perfect tense ทั่วไปเลย ก็คือจะมี time marker พวกแบบ since กับ for หรืออะไรเงี้ยทั่วไป เช่น He has been in Japan for 2 months ได้ หรือจะเป็น He has been in Japan since last year อะไรเงี้ยได้เหมือนกัน สรุปก็คือ have been to ไปมาแล้วกลับมาแล้ว แต่ถ้ายังไม่กลับมาใช้ have gone to แล้วก็ have been in ใช้ว่าเราอยู่ที่นั่นมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เป็นระยะเวลาเท่าไหร่ตั้งแต่เมื่อไหร่ใช้ have been in.